ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงนะครับได้จัดให้มีการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ซึ่งได้มีการฝึกอบรมมาตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม 2556 ใช้ระยะเวลานะครับในการฝึกอบรม 5 วัน โดยที่ผ่านมานะครับผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ในเรื่องของอุตุนิยมวิทยากับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ความรู้นะครับการป้องกันและแก้ไขปัญหาวาตภัย อุทกภัย ความรู้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอปพร ความรู้การสงเคราะห์การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตลอดจนนะครับการรับความรู้จากทางสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการในเรื่องของปัญหายาเสพติดและผู้มีอิทธิพล เรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาการก่อวินาศกรรม และการรักษาความสงบเรียบร้อย สำหรับในวันที่ 4 ของการฝึกอบรมนะครับผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้มีการเรียนรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสารเคมี และในช่วงเย็นก็เป็นการฝึกปฏิบัติการป้องกันระงับอัคคีภัย เทคนิคการดับเพลิงในเบื้องต้น โดยได้รับเกียรตินะครับจากนายพงษ์วันสุภโภคา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงนะครับได้มานั่งดูการฝึกด้วย ซึ่งสิ่งที่ทางอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จะได้รับจากการฝึกในครั้งนี้นะครับก็คือทักษะความรู้เกี่ยวกับการดับเพลิงในลักษณะต่างๆ ความรู้อุปกรณ์ดับเพลิงชนิดต่างๆ รวมทั้งการได้ฝึกทักษะการดับเพลิงในเบื้องต้น ก็จะทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับสามารถป้องกันและระงับอัคคีภัยได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพและปลอดภัยกับตนเองครับ